วัดนาคปรก ตั้งอยู่ที่ถนนเทิดไทย แขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร อยู่ระหว่างกลาง เอ็ม อาร์ ที สถานีบางไผ่ กับ บี ที เอส สถานีวุฒากาศ แต่เดิมเรียกกันว่า วัดปก เป็นวัดเก่าแก่ ที่สันนิษฐานว่า สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อมาถึงที่นี่ จะพบกับพญานาคหลายองค์ ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของวัดแห่งนี้ และเป็นความเชื่อของชาวไทยมาอย่างช้านาน ซึ่งเป็นแหล่งรวมความเชื่อต่างๆของผู้คนเอาไว้ ผู้คนมากมายเข้ามาที่นี่ เพื่อที่จะทำบุญสะเดาะเคราะห์ หรือพิธีทางศาสนาต่างๆที่ตนได้เชื่อ พร้อมกับวัตถุมงคลมากมาย และที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือ การลอดเข้าโบสถ์โบราณของอยุธยา เพื่อทำการสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อของแต่ละคนภายในโบสถ์จะเป็นสถานที่จัดแสดงวัตถุโบราณต่างๆของวัดแห่งนี้ ภายในโบสถ์นั้นจะมีทางเดินรอบนอกไว้ให้ผู้มาเยือน ได้สวดมนต์บริกรรมคาถาเพื่อสวดอธิษฐานและขอพรซึ่งบรรยากาศภายในเรียบหรูและดูเย็นสบาย โดยก่อนเข้ามานั้นจะมีขวดน้ำ วางไว้อยู่ด้านหน้าเพื่อนำมากรวดน้ำ ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบ่อน้ำแห่งนี้อยู่ภายใต้โบสถ์ของวัดนาคปรกอีกทีหนึ่ง และนี่ คือภาพบรรยากาศ ของโบสถ์ วัดนาคปรก สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมความศรัทธาและเลื่อมใสของผู้คนในชุมชน เป็นที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมของชาวพุทธ ได้มากราบไหว้ และมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ พร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติ ที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเทศกาล ผู้คนในชุมชนต่างพร้อมใจกัน ที่จะมาค้าขาย เพื่อสร้างกำไรให้กับครอบครัว และเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนอีกด้วย